สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของเช้าข่าวเข้มวันนี้นะฮะวันนี้วันอังคารครับสิบห้ากุมภาพันธ์ตอนนี้ก็แปดโมงสามสิบสี่นาทีนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่ หลายท่านน่าจะตื่นแล้วนะฮะแม้ว่าเมื่อคืนนี้อาจจะ หนักไปนิดนึงเพราะฉลองวันแห่งความรักนะฮะ
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์นะครับและใครที่ไม่ได้นอนบ้านถ้าเกิดไม่ได้นอนบ้านไปนอนที่อื่นนะครับ ก็ก็ต้องรีบตื่นแล้วแหละฮะเพราะแปดโมงกว่าแล้ว ให้กลับบ้านแล้วก็ไปทำการทำงานนะครับหรือว่า work from home ก็สุดแท้แล้วแต่นะครับก็ผ่านพ้นไป ด้วยดีก็เมื่อคืนนี้ตลอดจนกระทั่งเมื่อวานนี้ก็มีงานเลี้ยงฉลองนะครับเป็นกลุ่มใหญ่บ้างเป็นคู่บ้างมากมายแต่มีอยู่งานหนึ่งท่านผู้ชมฮะเมื่อคืนนี้เวลาประมาณสักห้าทุ่มนะครับอยู่ในพื้นที่ดงละครอำเภอเมืองนครนายกนะครับ ตำรวจสภ.ดงละครเขาได้รับแจ้งว่ามีการลอบยิง รถคันหนึ่งนะครับแล้วก็มีคนตายสองศพ ในรถคันนั้นหลังจากกลับมาจากงานเลี้ยงนะครับ คือเมื่อวานนี้เขามีการประชุมนายกอบตทั้งจังหวัด รวมสามสิบเก้าอบตที่นครนายก หลังจากประชุมเสร็จ ก็มีการไปกินเลี้ยงนะครับ มีการไปกินเลี้ยงที่บ้านต้นไม้สายน้ำรีสอร์ทที่ตำบลสาริกาอำเภอเมืองนครนายกเสร็จแล้วนะครับก็มีรถของท่านนายกอบตกับรองนายกอบต คันหนึ่งนะครับเป็นฮุนไดสีดำ ขับมานะครับจนถึงบริเวณถนนสายปากท่อเตยน้อยระหว่างกิโลเมตรที่สามถึงสี่อยู่ที่ตำบลศรีจุฬาอำเภอเมืองนครนายกนะครับรถฮุนไดสีดำนะครับของเอ่อนายกใหม่ อบตบางสมบูรณ์นะฮะ ก็ ถูกคนร้ายนะครับ ใช้รถอีกคันหนึ่ง แซงประกบขึ้นมาด้านขวาแล้วก็สาดกระสุนยิงเข้าใส่รถคันนี้นะครับ ผลก็เลยทำให้เอ่อมีคนตายสองคนแต่ว่าท่านนายก อบต บางสมบูรณ์ไม่ตายฮะแต่ก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ นายกอบตบางสมบูรณ์ชื่อว่ายานกร โทประยูนนะครับอายุสี่สิบสี่ปีนะครับ ถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่ไหล่ซ้ายนะครับแล้วก็ขาข้างซ้าย อาการก็สาหัสนะครับ
อืม
ส่วนคนที่เสียชีวิตนะครับคนที่เสียชีวิตเป็นรองนายกอบตบางสมบูรณ์ฮะชื่อคุณสมชายม่วงกาดแล้วก็คนขับรถคันนี้ฮะ ชื่อนายวัชระนุชแดงเสียชีวิตครับ นี่ครับ จากการสอบถาม นายกอบต.ศรีจุฬานะครับซึ่งไปประชุมด้วยกันมาบอกว่าเมื่อวานเนี่ยมีการประชุมนายกอบต.นะครับ ทั้งจังหวัด แล้วก็ประชุมเสร็จก็ไปกินเลี้ยงกัน นะฮะจนกระทั่งถึงกลางคืนนะฮะก็ต่างคนต่างแยกย้ายแล้วก็มาเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ ยิงจนรถตกข้างทางเลยนะฮะ
อืม เสียชีวิตสองนะฮะ
ใช่ครับ
เด็ดฮะ ท่านผู้ชมครับข่าวที่พาดหัวข่าวของทางรายการเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นเรื่องที่ สังคมก็ต้องตั้งคำถามอีกครั้งหนึ่ง
อืม
กับทางกระทรวงยุติธรรมว่าใช้เกณฑ์อะไรในการ อภัยโทษหรือลดโทษให้กับผู้ต้องขังนะฮะ
อ่า
เรื่องนี้เนี่ยสืบเนื่องมาจาก ใน Twitter ของนาย ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์ เขาเขาทวิตเอาไว้แบบนี้นะครับว่าด่วนเสื้อแดงอุบลสองคนสุดท้ายจากคดีปีห้าสามอาจารย์ต้อยและชัชวาล ได้รับการปล่อยตัวตามเกณฑ์ลดโทษหลังถูกศาลฎีกาจำคุกตลอดชีวิต ตั้งแต่ปีห้าแปด นี่นะฮะ ทวิตเอาไว้แบบนี้ เขาเอ่ยชื่อสองคนอาจารย์ต้อยกับชัชวาล ต้อยนี่คือใครต้อยคือพิเชษฐ์ ทาบุดดาหรือว่าดีเจต้อย ส่วนชัชวาลชื่อจริงว่าชัชวาล ศรีจันดา สองคนนี้เป็นแกนนำนปชจังหวัดอุบลราชธานี ถูกจับคดีเป็นแกนนำเผาศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คดีนี้นะฮะ มีผู้ต้องหาถูกดำเนินคดี ทั้งสิ้นยี่สิบเอ็ดคน ศาลอุทธรณ์ยกฟ้อง และอัยการโจทก์ไม่ติดใจที่จะยื่นฎีกาแปดคน ก็ทำให้เหลือผู้ต้องหาในชั้นฎีกาทั้งหมดสิบสามคนอ่าเหลือสิบสามนะฮะ คำพิพากษาของศาลฎีกาเมื่อวันที่สิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลฎีกาแก้โทษจำคุกของพิเชษฐ์ ทาบุดดา จากเดิมหนึ่งปีเป็นประหารชีวิต แต่ว่าลดโทษให้เหลือจำคุกตลอดชีวิต พิเชษฐ์จำคุกตลอดชีวิตนะฮะ ส่วนชัชวาล ศรีจันดา จากยกฟ้องศาลฎีกาแก้โทษเป็นจำคุกตลอดชีวิตเช่นเดียวกัน ส่วนจำเลยอีกสิบเอ็ดคน ศาลฎีกาแก้โทษคำพิพากษาเป็นจำคุกทั้งหมด มีตั้งแต่สองปีขึ้นไปจนถึงสามสิบสามปี นี่นะฮะแต่เราจะเอ่ยถึงสองคนนี้ก่อนพิเชษฐ์ พิเชษฐ์ ทาบุตรดากับชัชวาล ศรีจันดา ปรากฏว่า ได้รับการปล่อยตัวแล้วฮะ
อืม
เท่ากับว่าสองคนนี้ติดคุกตอนปีห้าแปดท่านผู้ชมก็นับไปห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า ประมาณหกปีกว่าๆหกปีกับอีกสองเดือน นี่นะฮะ ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาว่าโอ้โห นี่มันคดีร้ายแรงนะ
ใช่
คดีร้ายแรงคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ จากโทษประหารชีวิตเหลือจำคุกตลอดชีวิต คนหนึ่งจากยกฟ้องเป็นจำคุกตลอดชีวิต แต่ติดคุกจริงๆเนี่ยหกปีกับอีกสองเดือนก็ได้รับการปล่อยตัว คำตั้งคำถามได้ทันทีว่าสองคนนี้เนี่ย เอ่อได้รับเกณฑ์อะไรถึงได้รับการลดหย่อนผ่อนโทษจากจำคุกตลอดชีวิตเนี่ย เหลือแค่ จำคุกแค่หกปีกว่าๆเท่านั้นเอง คดีเผาศาลากลางจังหวัดนะท่านผู้ชมฮะ เผาศาลากลางจังหวัดนี่มันเรื่องใหญ่มากนะฮะ โอ้โห ทางคุณสมชายแสวงการนะครับโพสต์ เฟซบุ๊ก เมื่อรู้ว่าสองคนนี้ได้รับการลดโทษนะฮะ เอ่อโพสต์เอาไว้แบบนี้ว่า สุดยอดครับ Thailand Only อีกตัวอย่างของความสำเร็จในการ ในการปฏิรูปกระบวนการบริหารโทษในกระบวนการยุติธรรมไทย ศาลฎีกาพิพากษาจำคุกตลอดชีวิตติดจริงแค่หกปีกับอีกสองเดือน
อืม
คุกมีไว้ทำไม นี่
เห็นไหม
ไม่น่าเชื่อท่านผู้ชมฮะไม่น่าเชื่อจริงๆ โอ้โหคดีตั้งแต่ปีห้าสามกว่าจะมีคำพิพากษาออกมาเสร็จก็ห้าปีหลังจากนั้น
ใช่
นะฮะปีห้าแปด
ใช่
ติดคุกจริงหกปีครับ
จากโทษประหารชีวิตด้วยนะ
ใช่จากโทษประหารชีวิตเลยนะ
จากโทษประหารชีวิตนะฮะลดลงมาเหลือตลอดชีวิตติดจริงแค่นี้เองฮะหกปีสองเดือนท่านผู้ชมคิดดูกันแล้วกันนะเห็นไหมฮะ ราชทัณฑ์มีอำนาจเหนือตุลาการไหมชัดเจนฮะ
อืม
ชัดเจนครับ ก็ ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีเป็นหนึ่งในสี่ศาลากลางที่ถูกเผา เมื่อปีห้าสามไม่ได้ถูกเผาที่นี่ที่เดียวนะฮะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยถูกเผาที่มุกดาหารศาลากลางจังหวัดมุกดาหารศาลากลางจังหวัดอุดรธานีศาลากลางจังหวัดขอนแก่นและศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี เพราะว่าไอ้ทักษิณมันนะได้วิดีโอคอลมาว่าถ้าเกิดเกิดเหตุอะไรขึ้นมานะฮะหมายถึงว่าถ้าฝ่ายเสื้อแดงชุมนุมแล้วเกิดเพลียงพล้ำนะครับถูกยึด ถูกจับ และทหารก็ขอคืนพื้นที่นะฮะ
อืม
ให้ไปเจอกันนะฮะให้ไปเจอกันที่ ศาลากลางจังหวัด แล้วก็มาสำทับโดยนะตูจตุพรนะครับให้ไปเจอกันที่ศาลากลางจังหวัดแล้วก็ไอ้เต้นณัฐวุฒิกี้อลิสมัน คนพวกนี้นะฮะล้วนแล้วแต่ใช้วลีคำพูดบนเวทีเผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง
อืม
ที่สุดนะประชาชนบางคนที่เป็นพวกเสื้อแดงก็ไปที่ศาลากลางจังหวัดจริงๆแล้วพอทหารขอคืนพื้นที่สำเร็จนะฮะ
อืม
แรงกับพี่น้องเสื้อแดงที่กรุงเทพ
มันก็ เห็นไหมเผาไปเลยพี่น้อง
เสื้อแดงต่างจังหวัด
อืม
นี่ฮะ
ให้ไปที่ศาลากลางกัน
เห็นไหมครับ
ให้เต็มที่
นี่
ขอให้เสื้อแดงซึ่งอยู่ทุกจังหวัด
นี่
ฟังภารกิจดังต่อไปนี้ ให้ไปรวมตัวที่ศาลากลางรอเวลามีการปราบอะไรตัดสินใจได้ทันที
นี่ท่านผู้ชมฮะ แล้วก็ชัดเจนฮะ มันชัดซะยิ่งกว่าชัดนะฮะ
อืมอืม
แล้วคนพวกนี้ทุกวันนี้เนี่ยเป็นไงฮะ บางคนก็ยังอยู่ในประเทศไทยบางคนก็หายหัวไปกี้อลิสมันก็ไม่รู้ไปไหนนะฮะ
อืม
เห็นไหมฮะ แต่ว่าศาลากลางจังหวัดของประเทศไทยอย่างน้อยสี่หลังถูกเผาโอ้เรื่องใหญ่มาก
เรื่องใหญ่ฮะ
เห็นไหมถูกเผานะครับในกรุงเทพไม่ต้องพูดถึงเผาไม่รู้กี่จุด นี่คือคนไทยด้วยกันเองฮะ คนไทยด้วยกันเอง และหลังจากทหารขอคืนพื้นที่สำเร็จก็มีคนไปดักซุ่มยิงหกศพที่หน้าวัดปทุม
อืม
แล้วก็โยนบาปให้ว่าเป็นทหารยิงดูสิฮะเห็นไหมฮะ
อืมอืม
คือทหารเขาจัดการเรียบร้อยแล้วก็จะไปยิงทำไม
อืม
ใช่ไหมฮะ นี่ นี่คือความเลวร้ายนะฮะ
โอ้โห
ก็สะท้อนกลับมาวันนี้ก็คงจะมีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้กันเออพักใหญ่เลยแหละฮะ พักใหญ่เลยนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่า ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรที่เป็นรูปธรรมไปแก้ไขอะไรได้ไหมนะครับ ก็คงจะไม่ได้เหมือนอย่างคดีจำนำข้าวแหละ
อืม
ใช่ไหมฮะตัวหัวโจกที่ติดคุกถูกศาลตัดสินพิพากษาสามสิบกว่าปีสี่สิบปีนะครับอีกไม่กี่ปีจะออกมาแล้ว
ใช่
ก็คงจะไม่มีใครไปทำอะไรได้นะฮะ
อืม
นี่คือการทำงานของกรมราชทัณฑ์นะภายใต้การบังคับบัญชาของกระทรวงยุติธรรม แล้วก็ เอ่อเมื่อวานนี้ก็มีเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนะครับ ก็หลายรายการของ Top News ก็ได้นำเสนอไปโดยละเอียดแล้วนะครับก็กรณีที่ สมศักดิ์เจียมธีรสกุลนะครับอดีตอาจารย์จากศิลปศาสตร์ธรรมศาสตร์ ซึ่งก็ไป โพสต์ข้อความนะ ได้โพสต์ข้อความผ่าน Twitter ว่าในปี ห้าเจ็ด จำนวนผู้ตายฝั่งกปปส และประชาชนมากกว่าการชุมนุมของคนเสื้อแดงเมื่อปี ห้าสาม นะฮะ นายสมศักดิ์เปิดเผยบทสนทนา ของตัวเองกับแอนดรูว์แม็กเกรเกอร์มาเชลอดีตนักข่าวรอยเตอร์และผู้ต้องหาคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เมื่อช่วงปลายปี ห้าเจ็ด และผู้ร่วมสนทนาอีกคนหนึ่งแต่นายสมศักดิ์ไม่เปิดเผยชื่อว่าคนเนี่ยมันเป็นใคร
อืม
นะครับเนื้อหาบทสนทนานั้นแอนดรู ไอ้นักข่าวตัวแสบนะบอกว่ากำลังจะเขียนบทความการใช้ความรุนแรงอย่างต่อเนื่องกับกปปสเพื่อสร้างสถานการณ์รัฐประหารนะฮะแอนดรูเนี่ยมันเชื่อว่า มีสายลับจุดชนวนคือมีคนของพวกกปปส ทำกันเองฆ่าประชาชนตายเพื่อจะให้เกิดเหตุการณ์รัฐประหารนะครับแต่สมศักดิ์เขาแย้งเขาบอกว่ามันไม่ได้เกิดจากสายลับของพวกนั้นหรอก นะฮะมันเกิดจากเสื้อแดง เกิดจากเสื้อแดงอีกคนหนึ่งในวงสนทนาซึ่งสมศักดิ์ปิดบังชื่อ คนนี้ก็บอกว่าใช่เกิดจากเสื้อแดงนะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือสมศักดิ์เนี่ยบอกว่าเกิดจากเสื้อแดง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คนนี้บอกว่าเกิดจากเสื้อแดง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ นะครับ หลังจากนั้นแอนดรูได้ติดต่อกับแหล่งข่าวคนหนึ่ง เป็นอดีตเสื้อแดงที่หลบภัยอยู่
อืม
นะก่อนจะมาบอกกับนายสมศักดิ์ว่า เรื่องที่นายสมศักดิ์พูดเป็นเรื่องจริง และเตรียมจะเขียนเรื่องนี้แต่นายสมศักดิ์ห้ามไว้ไม่ต้องเขียนหรอก นะฮะ
ครับ
โพสต์นี้ของนายสมศักดิ์สร้างความตื่นตะลึงให้กับบรรดาแฟนคลับและผู้ใช้ Twitter ที่มีแนวความคิดไปในทางเดียวกันกับนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลซึ่งก็คือพวกสามนิ้วนะฮะพวกเสื้อแดงบางส่วนนะครับ ต่างก็ออกมาลุมตำหนินายสมศักดิ์ แล้วก็ประชดว่าสมศักดิ์ก็เป็นสลิ่มไปแล้วนะครับ คงอยากคงเป็นสลิ่มเพราะอยากกลับบ้านนะครับ และถ้าถอดรหัสจากข้อมูลของนายสมศักดิ์ก็พบว่าสอดคล้องกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่มีการจับกุมแนวร่วมคนเสื้อแดงซึ่งก่อเหตุลอบสังหารผู้ชุมนุมกปปสในห้วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลายคนถูกจับได้ท่านผู้ชมฮะหลายคนถูกจับได้ นะครับเริ่มจากอะไรฮะ เอ่อการก่อเหตุยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่ผู้ชุมนุมกปปส บริเวณหน้าอาคารชินวัตรสามคดีนี้ศาลฎีกาจำคุกนายณรงค์ศักดิ์ พลายอารามอดีตกาดนปช สามสิบห้าปีสี่เดือนนะครับจำเลยอีกจำเลยอีกคนหนึ่งยกฟ้องไม่รู้ว่าทุกวันนี้นายณรงค์ศักดิ์เนี่ยออกมาหรือยัง นะฮะ ศาลตัดสินจำคุกสามสิบห้าปีสี่เดือนนะครับ คดียิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่กลุ่มกปปสหน้าห้างบิ๊กซีราชดำริ มีเด็กและประชาชนตายสามคนเจ็บอีกยี่สิบเอ็ด
อืม ครับ
ตำรวจจับได้สี่คน จับนายชัชวาลปราบบำรุงนะครับ แล้วก็นายชัชวาลก็บอกว่า นายต้อมไม่ทราบชื่อนามสกุลจริงนะฮะแต่เป็นลูกน้องของนายอารีไกรนาลานะฮะ อดีตหัวหน้ากาดนปช แล้วก็บอกว่าคนเนี้ยเป็นคนจ้างวานให้ลงมือก่อเหตุได้รับค่าจ้างเป็นอาวุธปืนสองกระบอกคดีนี้ศาลฎีกาจำคุกตลอดชีวิตทั้งสี่คนก็ไม่รู้ออกมาหรือยังหรือว่าเหลือโทษเท่าไหร่นะฮะ
อืมครับ
จำคุกตลอดชีวิตยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่ที่บริเวณหน้าห้าง นะฮะบิ๊กซีราชดำริ คดีปาระเบิดใส่เวทีกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส ที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิและถนนบรรทัดทองเป็นเหตุให้มีคนเสียชีวิตและบาดเจ็บหลายคนตำรวจจับกุมนายกฤษดาชัยแคร์นะครับ ชาวอำเภอท่าม่วงกาญจนบุรีหลังจากที่หลบหนีไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้าน กบดานอยู่ประเทศเพื่อนบ้านตั้งแต่ปีห้าเจ็ดมันปาระเบิดเสร็จมันหนีไปเลยฮะ และมันบอกตอนหลังถูกจับได้ฮะ ถูกจับได้มันก็มารับสารภาพว่ามันหนีไปโดยมีคนช่วยเหลือให้เงินเดือนมันเดือนละ สามหมื่น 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 โดยไม่ต้องทำงานอะไรหลบหนีอยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านนั้นนะตอนหลังเงินเริ่มขาดมือก็เลยกะจะหลบเข้ามานะแล้วก็ถูกจับกุม คดีจับกุมนางสาวจันทนาวรากรสกุลกิจนะคนนี้หรือว่าซีจันทนาอายุสี่สิบสี่ปี นะคนนี้ท่านผู้ชมฮะ ผมจำได้ ถูกจับได้ เป็นเป็นกรณีแรกเป็นคดีแรกหลังจากที่มีการรัฐประหารเมื่อ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปี ห้าเจ็ด เหมือนกับทหารเนี่ยเขารู้เลย ว่าไอ้พวกเสื้อแดงเนี่ยมันซ่องสุมที่ไหนยังไงแต่รัฐบาลของนางยิ่งลักษณ์เนี่ยไม่เคยทำอะไร
อืม อืม
พอทหารรัฐประหารปุ๊บนะในคืนนั้นเนี่ยบุกไปจับนางคนนี้เลยฮะ จันทนาวรากรสกุลกิจฮะ ไปจับนางคนนี้นะครับที่ห้องแถวแบ่งเช่า อยู่ตรงหมู่สามตำบลสวนหลวงอำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาครนะครับจับได้เพราะว่ามีการซ่องสุมอาวุธนะฮะ มีการซ่องสุมอาวุธนะครับอาวุธสงครามลูกระเบิดชนิดต่างๆหลายรายการ ศาลตัดสินจำคุกนะครับ ศาลตัดสินจำคุกยี่สิบเจ็ดปีเก้าเดือนปรับ หกพัน บาทจำเลยให้การเป็นประโยชน์ลดโทษเหลือจำคุกสิบเจ็ดปีนะครับ โดยนางสาวจันทนาออกจากคุกเดือนสิงหาคมปีที่แล้วฮะ เห็นไหมตัดสินจำคุกสิบเจ็ดปีแต่ออกมาจากคุกแล้วฮะ แล้วก็ปรากฏภาพ เธอคนนี้ไปร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์กับเจี๊ยบอมรัตน์
อืม
คดียิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่เวทีกปปสถนนแจ้งวัฒนะตำรวจจับกุมยงยุทธบุญบุญดีหรือว่าแดงชินจัง ผู้ก่อเหตุนะฮะจับได้ที่รีสอร์ทเพชรบูรณ์เมื่อสองปีที่แล้วฮะปีหกสาม แต่ว่าเจี๊ยบอมรัตน์ก็เดินทางไปใช้ตำแหน่งสสยื่นคำร้องขอประกันตัวและต่อมาแดงชินจังก็ไปร่วมม็อบกลุ่มเยาวชนปลดแอกคนนี้ฮะ นี่ ถ้าเราพิจารณาจากข้อมูลทั้งหมด ก็เป็นการตอกย้ำว่า ประเทศไทยในเวลานั้นมีการซ่องสุมกำลังของกลุ่มคนเสื้อแดงเพื่อลงมือก่อเหตุความรุนแรงทางการเมืองจริง เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับกลุ่มกปปส ต้องบอกว่าคนบงการมันจิตใจอำมหิตเหี้ยมเกรียม ชั่วช้าเร็วทรามมากเพราะมันจ้างประชาชนให้มาฆ่าประชาชนคนไทยด้วยกันเองนะครับ กลุ่มคนเสื้อแดงฮาร์ดคอร์มีความสัมพันธ์กับนักการเมืองบางคนในปัจจุบัน และสิ่งที่ต้องแกะรอยต่อไปคือใครคือบุคคลปริศนาในวงสนทนาของสมศักดิ์เจียม ที่ยืนยันว่าความรุนแรงที่มีต่อกปปสนั้นเกิดจากกลุ่มเสื้อแดง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สมศักดิ์มันไม่ยอมบอกชื่อ
อืม
นี่ฮะ ความเลวร้ายนะฮะ
แต่ว่ามีมีผลออกมาชัดแท้แม้ไม่บอกชื่อแต่ก็ชัดเจนว่าเกิดจากคนเสื้อแดง
ถูกต้อง ต้องชมตำรวจเสมอนะฮะว่าคลี่คลายคดีการยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า คลี่คลายคดีการปาระเบิดคลี่คลายคดีหลายคดีนะครับซึ่งบางทีเราก็นึกว่าจับไม่ได้หรอก แล้วมันหลายปีผ่านไป
อืม อืม
แต่ว่าตำรวจไม่เคยปล่อยก็จับได้ในที่สุดนะฮะ
อืม อืม
จับได้ในที่สุดใช้เวลาใช้ความสามารถใช้การสืบสวนยาวนานจับได้นะฮะและคนพวกนี้นะฮะเวลาติดคุกติดตารางเนี่ย เห็นไหมเจ้าหน้าที่ของทางกรมราชทัณฑ์ พ่วงกับเจ้าหน้าที่ของทางกระทรวงยุติธรรม ก็ใช้หลักเกณฑ์อะไรก็ไม่ทราบ ที่สุดก็ทยอยปล่อยตัวออกมาอภัยโทษมาเห็นไหมฮะ
อืม ใช่ใช่
ตำรวจใช้เวลาเป็นแรมปีนะฮะกว่าจะล่าคอไอ้พวกนี้ไอ้คนที่มันจิตใจอำมหิต มันยิงระเบิดใส่ประชาชนที่ชุมนุมประท้วงได้คิดดูนะฮะ คนพวกนี้ และทุกวันนี้ก็ไปไงฮะบางคนก็ไปร่วมม็อบไอ้พวกสามนิ้ว
อืม
นะฮะบางคนก็มีสสไปประกันตัวดูสิฮะ มันชัดซะยิ่งกว่าชัดนะ
ใช่ใช่ นี่นะฮะท่านผู้ชมครับวันที่สิบแปดนี้ วันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้ก็จะครบสามสิบวันที่สสที่ไม่ได้มีพรรคสังกัดต้องหาพรรคสังกัดใหม่ก็คือกลุ่มของคุณธรรมนัส
ครับ
หลังจากที่มีมติถูกขับออกจาก เอ่อออกจากพรรคพลังประชารัฐ
อืม
นะฮะก็ต้องหา สังกัดให้ได้ภายในสามสิบวันซึ่งจะครบในวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้แต่ว่ายังไงก็ตามตอนนี้เนี่ยนะฮะ เท่าที่ได้มีการรวบรวมนั้นมีคำร้องจากสองส่วนนะครับ คำร้องของ เอ่อนายสมัย คำร้องของ มีคำร้องของนายสมัยแล้วก็ของคุณศรีสุวรรณ นายสมัยรามันอุดม ซึ่งอ้างตัวเองว่าเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐพร้อมกับพวกรวมกว่าร้อยคน ยื่นคำร้องมาตรา สี่สิบสอง ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยอ้างว่ามติขับ ร้อยเอกธรรมนัสสสบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐกับพวกรวม ยี่สิบเอ็ด คน ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นี่คือคำร้องหนึ่ง อีกคำร้องหนึ่งเป็นของคุณศรีสุวรรณจันยา คล้ายๆกันยื่นให้กับกกตตรวจสอบมติของพรรคพลังประชารัฐขับ ยี่สิบเอ็ด สสว่า ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
อ่า
นี่นะฮะ ช่องทางของทางคุณสมัยเป็นการยื่นคำร้องตามมาตรา สี่สิบสอง นะฮะเป็นการยื่นคำร้องตามมาตรา สี่สิบสอง ซึ่ง มาตรา สี่สิบสองนี่นะฮะของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองก็มีบทบัญญัติเอาไว้ชัดเจนนะครับว่าถ้าหากว่ามีบทบัญญัติเอาไว้นะครับว่า ในกรณีสมาชิก ซึ่งเป็นสสคนหนึ่งคนใดหรือสมาชิกจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยคน เห็นว่ามติของพรรคการเมืองที่ตัวเองเป็นสมาชิกอยู่ขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ หรือกฎหมายอื่นให้มีสิทธิร้องขอต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อพิจารณาวินิจฉัย ถ้ากกตวินิจฉัยว่ามีมติใดของพรรคการเมืองขัดต่อพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้หรือกฎหมายอื่นให้กกตมีอำนาจสั่งเพิกถอนมตินี้ได้ กลุ่มของคุณสมัยเนี่ยยื่นตามช่องทางนี้นะฮะตอนแรกเนี่ยมีรายงานว่า เมื่อวานนี้กกตจะมีการพิจารณาคำร้องของคุณสมัย
อืม
แต่ที่สุดแล้วก็ไม่ได้มีวาระการประชุมเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะครับส่วนที่มีข่าวบอกว่าจะพิจารณา ในวันนี้วันนั้นนั้นก็ ไม่รู้ว่าเป็นข่าวมาจากไหนนะอันนี้เป็นรายงานข่าวจากทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง
อืม
แล้วก็มีถึงขนาดที่ว่าวันนี้ ที่ประชุมกกต คาดว่าจะมีการนำเข้าสู่ที่ประชุมเกี่ยวกับเรื่องนี้ในวันนี้ ในวันนี้แต่เราลองติดตามดูนะฮะ
อืม อืม
คือถ้าหากว่าสสกลุ่มนี้เนี่ย กกตลงมติว่า กระบวนการขับออกจากพรรค พลังประชารัฐนั้นไม่ชอบ นะฮะไม่ชอบแล้วก็ปรากฏว่าไปสังกัดกับพรรคเศรษฐกิจไทย ก็แสดงว่าสสหนึ่งคนมีสังกัดพรรคการเมืองอยู่สองพรรคซึ่งไม่ได้
อืม
ซึ่งไม่ได้นะฮะ แต่ว่าเรื่องนี้จะถูกพิจารณาหรือไม่ลองดูอีกทีแล้วก็ประเด็นต่อมาก็คือว่าอาจจะไม่ถึง
ครับ
ยี่สิบเอ็ด คน อาจจะเหลือแค่ สิบแปด คนนะฮะเพราะว่าอย่างน้อยๆก็มีชื่อของ สาม คนนะฮะเอกราชช่างเหลาบัญชีรายชื่อวัฒนาช่างเหลาสสขอนแก่นแล้วก็สมศักดิ์พันเกษมสขนครราชสีมา ตอนนี้อยู่ระหว่างการชัดเจนอยู่อย่างสมศักดิ์พันเกษมนั้นเคยทำหนังสือไปถึงบิ๊กป้อมว่าเอ๊ะผมไม่เกี่ยวนะ
อืม
ผมไม่เกี่ยวล่าสุดมีรายงานว่าสมศักดิ์พันเกษมอาจจะไปสมัครเป็นสสของพรรคพี่แลมโบ้
อืม
ที่เพิ่งตั้งขึ้นมา
อืม
นะฮะส่วนเอกราชช่างเหลากับวัฒนาช่างเหลา มีข่าวว่าค่อนข้างจะชัดเจนไปภูมิใจไทย
ใช่ฮะ
นะฮะ
ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ไปเรียบร้อยแล้วด้วย
เออ นี่ไปอยู่ภูมิใจไทยนะฮะ ก็ติดตามดูนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาดูว่าเออวันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับก็มาลุ้นกันว่าครม.จะมีการเคาะแพ็กเกจนะครับอุ้มเรื่องสถานการณ์ราคาน้ำมันยังไงบ้างนะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ